สวัสดีครับพวกเราช่องไปไหนไปกันครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
ไงต่อ
เงียบเลย
<laughs> เราจะไปกาญจนบุรีกันครับ
ครับ
อ่า
ก็ได้ไปพักผ่อนบ้างหลังจากที่ไม่ได้ไปมานานช่วงโควิดนะครับ
อ่าฮะ
ครับผม
แล้วเราจะไปที่ไหนกันครับ
เราจะไปที่อนันตาริเวอร์ฮิลล์รีสอร์ทครับผม
ใช่ครับเป็นที่พักอยู่เหนือเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ
ข้างหน้าจะเป็นแม่น้ำเราอยู่ริมน้ำเลย
ใช่ พักอยู่บน ที่พักอยู่บนน้ำครับ
ระหว่างทางเราจะแวะไหนกันก็ติดตามกันได้นะครับผม
ครับก็จะเป็นยังไงก็ติดตามได้ ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
<laughs>
ตอนนี้เราก็มาแวะระหว่างทางตอนนี้เราอยู่จังหวัดนครปฐมเราเลยมาแวะที่สำคัญของนครปฐมก็คือวัดพระปฐม วัดนี่วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารครับมาแวะทำบุญสักหน่อยเดี๋ยวไปดูข้างในครับ นี่เราก็เดินเข้ามาข้างในแล้วนะครับ สวยไหม
พูดไปเลย
เดี๋ยวก่อนจะเดินเข้าข้างในเดี๋ยวผมอยากจะ เฟิร์สบอกข้อมูลเกี่ยวกับ ที่นี่ ให้กับทุกคนฟังด้วยที่นี่คือวัดพระปฐมเจดีย์ ชื่อเต็มว่าวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหารตั้งอยู่ที่ตำบลพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมมีจุดเด่นที่สำคัญคือพระปฐมเจดีย์ หรือพระธรรมเจดีย์ซึ่งเป็นเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดและสูงที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยเลยทีเดียวครับ ครับระหว่างนี้ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมความสวยงามของที่นี่แล้วก็แวะทำบุญด้วยครับ ระหว่างนี้ทุกคนก็เชิญชมภาพอินเสิร์ตได้เลยครับ
พุทโธจันทสวโนวุเสมิติวิโสวิเสเสพุทธนาบิเบนาพุทธังอิสตังพุทธปิติ โชคดีดวงดีสุขภาพแข็งแรงอายุโนสุขังพลัง
หลังจากที่เรา ชมวัดแล้วก็ทำบุญเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าที่เนี่ยคือภายนอกอะเหมือนเพราะเราผมเหมือนเล็กนะพอเดินจริงๆก็กว้างนะแบบกว้างมากเลยแล้วก็มี สถาปัตยกรรมที่แบบ แอบโบราณนะมีที่หนึ่งเป็นแบบเป็นถ้ำพระ พันปีอย่างเงี้ยเข้าไปก็ลึกมากอะ
เป็นจุดที่แบบสนใจมากสุดเลยว่าตรงนั้น
สนใจมากข้างในก็ลึกดูลึกลับอะแล้วก็แบบ
มันดูตื่นเต้นดี
ขลังจริงๆอะรู้สึกก็ดีเหมือนกันนะมาที่นี่ก็ โอเคอะ
เปิดประสบการณ์ใหม่ๆเออ
เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ใครผ่านจังหวัดนครปฐมนะครับก็สามารถแวะมาวัด พระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารครับผม
<laughs>
ลิ้นพัน
โอเค
เอาละครับเดี๋ยวไปกันต่อครับ
ถึงแล้ว
ครับตอนนี้เราก็มาถึงที่พักแล้วนะครับแต่จริงๆอ่ะ
ใช่
ที่เห็นมานั่งอยู่เนี่ยคือก่อนหน้านั้นอ่ะเรามาแล้วแต่ฝนมันตกทำให้เราถ่ายภาพตอนมาไม่ได้
อืม แล้วคืออีกอย่างเรามาแบบ เลทมาก
ใช่
เขาเช็คอินกันตอนบ่าย 2เรามาถึงตอน4 โมงครึ่ง ติดเพราะว่าไปเล่นไงตรงไปที่
ไปอยู่วัดนานก็เหมือนกัน
อยู่วัดนานไปหน่อย
ไปอยู่วัดนาน
ใช่แล้ว ตลอดทางนี่คือฝนตกหนักมาก ตกตลอดเวลาเลย
ก็ทำให้ถ่ายภาพไม่ได้เท่าไหร่
ใช่ แล้วทางขึ้นที่นี่นะ ว่าไงบ้างรู้สึก
ทางขึ้นที่นี่แบบแล้วว่าไงก็ชันอะชันแบบ
ใช่ มันแบบขึ้นมาแบบทางขึ้นแบบโหโคตรชันมากแล้วคือขึ้นตรงบนเขื่อนก็ชันแล้วใช่ไหม
อือฮึ
มาชันตรงทางขึ้นมาที่รีสอร์ทอีก แบบ แล้วคือตรงทางขึ้นรีสอร์ทนี่แบบมันชันแบบว่ามันแคบด้วยไงเออแล้วแบบ แม่งโคตรเสียว
แต่พอเข้ามาแล้วปุ๊บ สิ่งที่ตกใจคือเรื่องวิวเว้ย
ถือว่าเสี่ยงได้คุ้มอยู่นะ
คุ้มอยู่
เออ
วิวคือ ดีมากแต่ตอนนี้มันฝนตกไงอาจจะแบบอะไรไม่ค่อยมากเท่าไหร่
ใช่ ฝนตกก็
แต่ก็ยังไงก็ดีอ่ะเอาจริงๆถึงฝนตกแม่งก็สวยเว้ย
ลอง pan เดี๋ยว pan ให้ดูสักหน่อย นี่ เป็นไง เมฆ
เห็นปะ
หมอก
แล้วบ้านแบบมันเหมือนแบบให้ feel แบบเหมือนอะไรดีวะคือมันสวยมันเหมือนบ้านริมแม่น้ำแบบ อยู่บนแม่น้ำอะไรเงี้ย เหมือนในหนังอะเดี๋ยวระหว่างไม่ดิเดี๋ยวต่อไม่
ใช่ ฝนเริ่มซาแล้ว
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวฝนเริ่มซาแล้วเดี๋ยวเราจะว่าเราจะไปเอา ลืมบอกไปที่นี่มันมีที่เล่นน้ำด้วยมีเครื่องเล่นต่างๆ คือเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเอาร่มเอ้ยไม่ใช่ร่มชีพเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะไปเอาเสื้อชูชีพ แล้วก็เพื่อมาเล่นน้ำได้เพราะเขาห้ามเอาแบบตัวเปล่าลงกลัวจมน้ำอะไรอย่างนี้
ใช่ เพื่อความปลอดภัยของ
ใช่ครับ save ไว้
ลูกค้ามาแล้วแหละอ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปเตรียมตัวเล่นน้ำกันครับ
ไป อีกอย่างที่นี่เล่นได้ถึง 6:30 นะฮะ เรามาโคตรช้าเลยได้เล่นน้อยแล้ว
โอ้นี่นะครับเรามาเช่าเรือตามที่บอกทุกคนมาแต่เราจะชนแล้วไอ้นุ้ยไอ้นุ้ย เอ้ย ใจเย็นใจเย็น นี่ครับบรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีมากแต่ฝนก็ตกด้วย เดี๋ยวผมถ่ายด้านหน้าให้ดู
ต้องแบกสัมภาระ
แล้วดูด้านหน้าอย่างกว้างเลยทุกคน
กูหนาวแล้วเนี่ย
นี่คนพาย เราจะพายกลับบ้านเราคือประเด็นอ่ะคือที่เช่ามันอยู่อีกฝั่งหนึ่งเว้ย
ไปนู่นแล้ว
คือที่เช่ามันอยู่อีกฝั่งหนึ่งเว้ยแล้วเราก็ต้องอ้อมอ่ะ <laughs> แล้วดูทางอ้อมฝนก็ตกอ่ะแบบแม่งเหมือนอยู่ทะเลสาบเลยอย่าง เดี๋ยวมีอะไรดีๆเราถ่ายให้นะทุกคน เฮ้ย กลัวปลามันจะกระโดดโดดติดนิ้ว
โอเคอยู่ห้องแล้วครับ
หลังจากที่พวกเราไปทานอาหารมาครับ
อาหารเยอะมากเป็นบุฟเฟ่ต์
บุฟเฟ่ต์สำหรับผมนะอาหารก็มีเยอะดี
ใช่ มีเยอะ แต่รสชาติก็
ถือว่าปานกลาง
ปานกลางนะไม่ดีไม่แย่ แต่ก็ถือว่ากินชมวิวไปเพราะว่าที่เรานั่งก็จะมีแบบพวกปลาคาร์ฟอะไรอย่างนี้
อ่าฮะ
ลง ว่ายอยู่ใต้เท้าเราเนี่ย
อาจจะถือว่าค่อนข้างสวยสวยตรงบรรยากาศ
ใช่ ใช่
ถือโดยรวมก็ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่
อากาศก็เย็นดีตอนช่วงนี้ก็ฝนตกตลอดทั้งวันเลย
อาจจะเสียดายวันนี้ฝนตกบ่อยมากก็ทำให้แบบไม่เห็นบรรยากาศบ้างบางจุดนะ
แบบ
จริงๆวันนี้เราก็เล่นน้ำมาบ้างแล้ว
ใช่
แต่ประเด็นคือกล้องมันฝนมันตกไงกล้องเอากล้องใหญ่ไปไม่ได้แล้วก็
ใช่แล้วก็เวลามันกระชั้นชิดด้วย
โดยเพราะเรามาช้า
ใช่มาถึงก็ประมาณ4 โมงละ
แต่ถือว่าสนุกวันนี้ก็ผมก็สนุกมากกับการเล่นน้ำ
ใช่ ประทับใจมากเลยด้วย
เพราะภูเขาบรรยากาศมันดีภูเขาคือเห็นชัดมากก็
แบบตอนพายเรือเนี่ยพายอ้อมตรงนู้นอะอยู่ฝั่งตรง ที่พักอีกฝั่งหนึ่งอะมันจะมีอยู่สองฝั่ง ที่พักอีกฝั่งหนึ่งตรงช่วงตรงจุดนั้นแบบว่าพื้นที่กว้างมากเดี๋ยวอินเสิร์ตภาพไปดูเพราะว่าวันนี้เราก็ถ่ายมาโดยใช้กล้อง iPhone ถ่ายเพราะ iPhone มันกันน้ำอยู่
อ่าฮะ
ก็จะเห็นได้ว่าตรงนั้นแบบวิวสวยมากวิวสวยจริงๆแล้วแบบบรรยากาศแบบ กว้างขวางสุดๆก็ตามนั้นแหละมีอะไรอีกไหม
จะบอกกันว่าที่พูดอยู่เนี่ยมันมืดหน่อยนะครับ
ใช่
ไฟมันน้อย
ห้องก็ใหญ่อยู่นะนอนได้4 คน ถ้ามากัน5 คนก็น่าจะมีที่นอนเสริมมาให้ได้
แต่ก็ไม่รู้นะว่าที่นี่มันมีห้องเดี่ยวหรือห้องอะไรยังไงแต่สำหรับผมอะเป็นห้องรวม
เป็นฟูก ใช่ เป็นห้องสำหรับ4 คน
ใช่
เป็นบ้านแฝด คือบ้านหลังนี้
ก็จะมีอีกห้องหนึ่ง
อีกห้องหนึ่งอยู่อีกฝั่งขวาอยู่ชิดกัน
แต่ถ้ามากันหลายๆคนอ่ะอาจจะดีหน่อยเพราะว่าอาจจะแบบสองห้องเดินเวียนกันได้เดี๋ยวเราพาเดินดูห้องสักหน่อยแล้วกันครับ
อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ
นี่ครับเดินมาคือพอเข้าห้องมานะมีที่วางนั่งปกติแล้วห้องน้ำก็ ห้องน้ำพื้นฐานก็โอเคนะสบายดีไหลแรงด้วยก็โอเค
ใช่ มีเครื่องทำน้ำอุ่น
ฮะ มีแชมพูมีครีมอาบน้ำโถปกติแล้วก็ อ่างน้ำปกติ แล้วก็พอ ไปก่อน เดินเข้ามาก็มีตู้เย็นเครื่องนึงมีน้ำให้4 ขวดแล้วก็มีแก้วทั่วไปครับแล้วก็มีเมนูอาหารด้วยสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ไปกินตรงนั้นนะ
ไปทุกคนไปแหละกูว่า
แต่แค่
แค่แบบถ้าใครอยากกินเพิ่มหรือไปกินสั่งสรรค์ที่บ้านเอยที่ห้องเนี่ย
อยากกินเพิ่ม แต่นี้ก็ค่อนข้างแพงขึ้นมันอัพขึ้นมาหน่อยเพราะว่ามันมาถึงห้อง
เห็นเขาว่าจะมี service charge ด้วยถ้ามาส่งถึงห้องเนี่ย 30% มาถ้าจำไม่ผิด
ฮะแล้วก็มีไดร์เป่าผม ส่วนของนี่ไม่เกี่ยวของผม แล้วก็ทีวีปกติทุกห้องทุกที่พักมีหมดมี Wi-Fi ให้ที่นี่แล้วก็มีเตียง สองเตียง
ใช่
เตียงสองคนเตียงหนึ่งสองคน
เองสองคน
ฮะส่วนนอกบ้าน นี่นะครับส่วนข้างนอกก็ตอนนี้อาจจะยังไม่สวยอยู่เพราะว่า มันยังมืดไงมองไม่ค่อยเห็นอะไรมากเท่าไหร่ก็มีที่นั่งทั่วไป
ที่นั่งตากไปด้วยผ้าคนน่าเกลียดเลยตอนนี้ตากไป
แล้วเดี๋ยวตอนเช้าถ่ายอีกที
ใช่ตอนเช้าไปถ่ายให้อีกทีนึง
น่าจะสวยอยู่ถ้าฝนไม่ตก
ครับก็ประมาณนี้นะฮะตอนนี้ก็ 3 ทุ่มจะครึ่งแล้ว เดี๋ยวพวกเราต้องตื่นแต่เช้ามาเก็บภาพอีก
แล้วก็เจอกันพรุ่งนี้ครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับวันนี้ก็ตื่นมาตอนเช้า ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากผมอยากให้ดูวิว ดูสิ ข้างหลังผมก็สวยแล้ว คือต้องบอกเลยว่าตอนเช้านี่ดีกว่าของเมื่อวานเมื่อวานฝนตกไง บรรยากาศก็จะโปร่งกว่าหน่อยแล้วก็เมื่อวานฝนตกไงแล้วภูเขามันก็จะมีหมอกเงี้ยก็สวยอีกแบบนะแล้วเดี๋ยวระหว่างนี้พวกเราจะเดินไปตรงจุดกินข้าวแล้วก็
ถ่ายรูปเล่นไปพลาง
แวะถ่ายรูปเล่นไปพลางๆก็นั่นแหละครับไป
ถ่ายรูปเล่นพลางก็เดี๋ยวจะมีภาพให้ดูตอนถ่ายรูปเล่น เอาเลย
ตอนนี้เราก็มาถึงเวลาเช็คเอาท์ออกจากที่นี่แล้วนะครับ
เพิ่งเช็คเอาท์ออกมาเมื่อกี้
ก็เพิ่งเช็คเอาท์ออกมาเมื่อกี้
ใช้ ก็ใช้บัตรกับกุญแจที่เขาให้มาของห้องอะครับ เอาไปที่ศูนย์บริการจุดบริการก็จะได้เงินคืนมา 1,000 บาท เป็นค่ามัดจำกุญแจของที่นี่
คืออะไรคือมันมาจำแต่ตอนแรกเลยใช่ไหม
ใช่ตอนแรกเขาจะให้กุญแจมา แต่ต้องเสียค่ามัดจำอยู่1,000 บาท ประมาณนั้น แล้วก็ถ้าเสร็จวันที่เรากลับเช็คเอาท์เราก็ใช้กุญแจเนี้ยไปให้เขาแล้วก็เราจะได้เงินคืนมา
คือก่อนกลับเราก็ได้เล่นเครื่องเล่นอะไรหนำใจแล้ว ได้พายเรือกับครอบครัว ถือว่าเป็นไงที่นี่ โดยรวมทั้งหมดละ
บรรยากาศดีมากครับ แบบว่า
บรรยากาศ นี่คือที่หนึ่งเลย
คือมองไปที่ไหนก็แบบว่าโอเคหมด
มาที่เนี่ย คือมันเป็นภูเขารอบๆแหละก็ยังไงก็สวย คือมาที่นี่ก็บรรยากาศ เรื่องอาหาร
อาหารเหรอ สำหรับผมก็กลางๆครับไม่ดีไม่แย่
ก็ถือว่าเบสิกอะอาหาร
อ่า
อาหารถ้า แต่ผมไม่แน่ใจนะถ้าสั่งไปที่ห้องอะมันจะเป็นยังไง ส่วนที่นอนอะไรก็มาตรฐานดีแล้วครับ มาที่นี่แน่ๆเลยครับ บรรยากาศ
ความสนุกด้วย
ความสนุกด้วยเครื่องเล่นเครื่องเล่นนี่คือ
เล่นน้ำสนุกน้ำใส
สนุก เล่นพร้อมแล้วมีวิวรอบๆมีวิวแบบมีวิวทิวทัศน์ให้ดูก็
ใช่
สุดยอดไปเลยครับ
ก็ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องเตรียมตัวที่จะกลับ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับครับ
ขอบคุณครับ
ก็ไปแล้วนะครับผม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย